ภาษาใน Genshin อ่านยังไง อ่านได้จริงหรือเปล่า ไปหาคำตอบกันค่ะ ภาษาในเกมนี้อ่านได้จริงๆนะคะ เป็นภาษาที่มิโฮโยะคิดขึ้นมาเพื่อเกม Genshin โดยเฉพาะ ภาษานี้เรียกว่าภาษา Teyvat ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในเกม อาจจะดูอ่านยากแต่จริงๆแล้วอ่านง่ายมากๆค่ะ เพราะจริงๆแล้วภาษา Teyvat คือภาษาอังกฤษที่ถูกเอามาพลิกแพลงเล็กน้อย ไปดูตัวอย่างจากป้ายหน้าคฤหาสน์ดิลุกกันค่ะ อันนี้เราตัดป้ายมาไว้ใน Photoshop นะคะ เดี๋ยวจะ edit ให้ดูกันชัดๆเลย เราก็จะเริ่มจากการตัดตัวอักษรออกมาก่อนนะคะ อาจจะยังอ่านไม่รู้เรื่องตอนนี้ แต่ถ้าเราพลิกตัวอักษรแบบนี้ จะเป็นคำว่า Dawn Winery นั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ตัวอย่างถัดไปนะคะ เราจะอ่านป้ายร้านช่างเหล็กกัน เราก็จะทำการพลิกป้ายแล้วก็ตัดเหมือนเมื่อกี้เลย ซึ่งพอเราทำการพลิกตัวอักษรแล้วเราก็จะได้คำว่า Shoes Smith Shop แปลว่าร้านตีเหล็กของ Shoes นะคะ อาจจะสงสัยกันว่าร้านนี้เป็นของแวกเนอร์ทำไมใช้ชื่อของเด็กฝึกงาน เรื่องมีอยู่ว่าแวกเนอร์แพ้พนันให้ Shoes ในร้านเหล้านะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อร้านมาใช้ชื่อนี้ อยากให้ทุกคนลองแปลข้อความนี้แล้วตอบเราในคอมเมนต์ดูค่ะ